สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันอังคารที่ 10 กุมภาพันธ์นะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันอังคารที่ 10 กุมภาพันธ์ปี 2569 ภาพรวมราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวลงจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาต่ำสุดระหว่างวันที่บริเวณ 74,100 บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ 74,500 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 31.163 ถึง 31.584 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ภาพรวมทองคำสปอตช่วงกลางวันเคลื่อนไหวทางเทคนิคท่ามกลางความไม่แน่นอนสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและอิหร่านแม้การเจรจาเกี่ยวกับนิวเคลียร์จะผ่านไปด้วยดีแต่หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงถัดมาสหรัฐได้ประกาศคว่ำบาตรต่ออิหร่านเพิ่มเติมขณะที่ตลาดจับตาการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐที่จะประกาศในสัปดาห์นี้โดยเฉพาะตัวเลขตลาดแรงงานประจำเดือนมกราคมที่ถูกเลื่อนจากสัปดาห์ที่ผ่านมาจากผลกระทบภาวะซัทดาวน์สหรัฐทั้งตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรอัตราว่างงานรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงซึ่งล้วนเป็นข้อมูลที่เฟดให้ความสำคัญนำไปใช้ประกอบการพิจารณาปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินโดยตลาดคาดว่าเฟดนะคะจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง2ครั้งในปีนี้คาดจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนและเดือนตุลาคมซึ่งสอดคล้องกับประธานเฟดสาขาซานฟรานซิสโกนางเมรีดาลีที่ระบุว่าอาจจำเป็นต้องลดดอกเบี้ย 1-2 ครั้งหากตลาดแรงงานเริ่มส่งสัญญาณอ่อนแอลงด้านนายสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐระบุว่าความผันผวนรุนแรงในตลาดทองคำช่วงที่ผ่านมาอาจมีที่มาจากเทรดเดอร์ชาวจีนพร้อมประเมินว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะดำเนินนโยบายอย่างระมัดระวังในการลดขนาดงบดุลและอาจใช้เวลาในการพิจารณาอย่างน้อย 1 ปีสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 10 กุมภาพันธ์ปี 2569 อ้างอิงราคาของวันที่ 9 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาจากสมาคมค้าทองคำ 24 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 24 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 10 กุมภาพันธ์ปี 2569 ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 73,900 บาทขาย 74,100 บาททองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 72,419 บาท 32 สตางค์ขาย 74,900 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 9 ราคาเป็นลบไปที่ 200 บาทแม่สิงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอต้อนรับติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สิงก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ